มาต่อกันที่ Active Learning ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอภิสิทธิ์กฤษเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนดรุณาราชบุรีเปิดเผยนะครับว่าเตรียมความร่วมมือกับดรสศินโรจน์สลานลมประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพวลงนามความร่วมมือในการพัฒนาส่งเสริมคุณภาพการศึกษา กระบวนการเรียนการสอนแบบผู้เรียนสร้างความรู้ด้วยตัวเองแบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ G-Path ไฟว์ Step ครับ เพื่อให้เป็นผู้นำทางวิชาการในการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนทุกคนในระดับปฐมวัย ปฐมศึกษา มัธยมศึกษา เพื่อให้มีคุณภาพและมีทักษะขั้นสูงครับ มีการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของวิชาการการเรียนรู้ ตลอดจนยกระดับคุณภาพด้วยการพัฒนาครูตามหลักสูตรแนวใหม่ เพื่อให้สอดคล้องสัมพันธ์กับความก้าวหน้าของการจัดการการเรียนรู้ที่เน้นการแตกต่างในพหุปัญหาอย่างมีคุณภาพและมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
คือต้องการให้พัฒนาเด็กไทย โดยเฉพาะเด็กนักเรียนของเราเนี่ยนะครับ ให้เขาคิดเป็นทำเป็น วิธีการคิด เพราะฉะนั้นเราจึงนำเรื่องนี้เข้ามาในโรงเรียนอย่างเอาจริงเอาจัง เพื่อว่าจะได้พัฒนาเด็กไทยไม่ใช่เฉพาะเด็กโรงเรียนดรุณาเท่านั้น แต่ว่าเด็กไทยทั้งหมดเนี่ยให้รู้วิธีการคิด process ของการคิด เพราะมันจะติดตัวเขาไป ถ้าเขาสามารถที่จะเป็น process ของการคิดได้เนี่ยเป็นนักคิดเป็นนวัตกรรมเป็นนักสร้างนวัตกรรม ตัวเองเป็นนวัตกรได้เนี่ย Active Learning มันช่วยตอบสนองตรงนี้ ตอบสนองต่อความต้องการของประเทศชาติต่อไป ก็มีความมั่นใจนะครับว่าถ้าเกิดเราจัดแบบนี้ได้นะครับ Active Learning ได้คุณครูมีสร้างนวัตกรรมการเรียนการสอนได้ เด็กสามารถที่จะผลิตการเรียนการสอนมีความมั่นใจมากขึ้น คิดเป็นระบบมากขึ้นเนี่ย ผลก็จะต้องได้ดี แต่ไม่ได้หมายความว่าผลสัมฤทธิ์ทางด้านวิชาการจะสูงขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่หมายถึงว่าวิธีคิดของเด็กเนี่ยจะเปลี่ยนไปด้วย เพราะฉะนั้นเด็กก็จะสามารถเป็นคนที่มีคุณภาพ สังคมต้องการแบบนี้ ตอบสนองต่อความต้องการของชาติตามแผนพัฒนาของประเทศชาติ แผนการศึกษาของชาติเนี่ยคิดว่าอันนี้จะทำให้เกิดผลประโยชน์ที่ที่ที่มากต่อต่อนักเรียนนะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนดรุณาราชบุรีบอกนะครับว่าแนวทางจัดการการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนสร้างความรู้ได้ด้วยตัวเองมีการยกระดับให้เกิดการเรียนรู้ในระดับขั้นต้นและเพิ่มไปสู่ระดับความคิดรวบยอดตลอดจนมีความรู้ในระดับหลักการด้วยครับและยังส่งผลให้เกิดผลงานผลผลิตในระดับนวัตกรรมเพื่อให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพสูงในระดับเวทีโลกต่อไปครับสำหรับการลงนามความร่วมมือกำหนดไว้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับที่โรงเรียนดรุณาราชบุรีจังหวัดราชบุรีครับ